สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับเอ้าบักคำผานตัวนี้โอ้ยตายแล้วบักคำผานอยู่หันวันนี้นะครับอยู่กับรถคูโบต้านะครับ
แม่นบ่พี่
L4708 ตัวดีไปเฮ็ดยังอยู่หันน่ะ วันนี้อยู่กับช่างน้อยนะครับ อยู่กับช่างน้อยจะเป็นคนทดสอบรีวิวนะครับกับคูโบต้า L4708 ตัว DT คันนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี 2555 เป็นรถที่เช็คระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ เก็บงานทำสีใหม่ ของเหลวใหม่นะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวกระจังหน้านะครับ ไฟท้ายเบาะนะครับ แผ่นหลังคานะครับ ต่างๆนะครับ ตรงนี้ทีมช่างเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ราคานี้นะครับ ผมล้วนจัดส่งนะครับให้ 300 กิโลเมตรแรกฟรีๆเลยนะครับ ถ้าเกินจากนั้นนะครับ เราก็มีค่าขนส่งตามระยะทางนะครับ หรือว่าก็หยวนๆกันได้ครับช่วงนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มาดูรถจริงได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ เจ้านี้นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะครับ รีวิวรถนะครับ ชัดเจนนะครับ ตรงปกเป๊ะนะครับ มาพร้อมกับผาน 5 นะครับ เป็น 245-6F นะครับ ตัวนี้ก็ผานตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งครับ ก็ข้อดีของเขานะครับ ก็สามารถปรับเป็นผาน 3 ผาน 4 นะครับได้นะครับไปช่างน้อยครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ลูกพี่น้อยเรานะครับ บักคำผานนะครับ เมื่อกี้มาคำผานนะครับ
ได้ใช้ยาไหมเหรอพี่น้องคำพัน
ให้ ได้สายยามบักคำผานนะครับ 1,619 ชั่วโมงนะครับ ไป เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะ ตัวนี้นะครับ กำลังแรงม้าดีมากๆนะครับ เป็นรถ รุ่นนิยมของคูโบต้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่หลายๆท่านนะครับ หากันนะครับ ถ้าไม่มี 47 นะครับ L5018 ไม่ได้แจ้งเกิดแน่นอนนะครับ เพราะว่า 47 กับ 50 ก็เป็นตัวรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ 47 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ขนาด 4 สูบครับ ดูการทำงานครับ สุดๆครับสุดๆครับกำลังแรงม้าครับ นะครับคันนี้นะครับ นัดจัดสปริงซิ่งให้อีกหนึ่งชุดนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แดดก็แรงหน่อยนะครับ สีก็เลยจ้านะครับ ที่จริงตัวนี้สีสวยมากๆนะครับ โอ้ยแรงมากๆนะครับ เฟืองท้ายไม่มีหอนครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ระบบ 4 wheel ต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะครับ ชัดเจนทุกจุดนะครับ การรีวิวการทำงานของณัฐแทรกเตอร์นะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันแบบชัดเจนเลยนะครับสำหรับ 47 แรงม้า ราคาเพียง 399,000 บาทนะครับ ดูชุดท้ายเขาครับ ไปเลย สวยๆนะครับ แขนปรับตั้งหลังทั้ง 5 จุดนะครับ ตัวนี้ทีมช่างเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายซ้ายขวาไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์ตัวนี้เบิกใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับชั่วโมงการทำงานนะครับ ความร้อนขึ้นปกตินะครับ มีรางเครื่องมือให้นะครับ1ตัวนะครับรายละเอียดครับ เช็คพร้อมใช้นะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ ตัวนี้ปั๊มนะครับ เปลี่ยนใหม่นะฮะ โอ้เช็คคุ้มๆเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเช็คคุ้มๆเลย สภาพคุ้มๆเลยนะครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ ราคานี้นะครับ มีอยู่ 2 คันนะครับสำหรับ L4708 ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆ FC ท่านใดที่สนใจ ติดต่อสอบถามมาดูรถได้ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี หรือโทรสอบถามได้ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับ ขอบคุณครับ